เอาละจองหลุย จองหลุยไม่ชอบแล้วจองหลุย นั่น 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 มีแมวตัวเมียนะไปละไปละไปละ นั่น จองหลุยทำความรู้จักค่ะ ดูดู ดูดูดูโอ้ยตัวนั้นฟู่ฟ้าใหญ่เลย มารีเทเรสฟู่ฟ้าใหญ่เลยเฟี้ยวเฟี้ยว จะจบยังไงเนาะ เจ้าถิ่นนะคะ จองหลุยนี่เป็นเจ้าถิ่น เป็นแมวข้างบ้านเหมือนกัน
Petit coincé.
ควงเซสกว่า ควงเซไปไหนไม่ได้แล้ว
Là-bas, il ne peut pas.
หรือปฏิควงเซ ไปไหนไม่ได้แล้ว จนมุมละ ฮะ ไอตัวขาวนี่ แมวผู้หญิงนะคะแมวผู้หญิง ไปละ ดูเขาจะทำเช่นไร เจ้าถิ่นนะ ตัวดำนี่แมวเจ้าถิ่นแมวข้างบ้านเหมือนกันจ้ะ ไอ้นั่นไอ้ตัวมาใหม่ดู จนมุมนะเห็นไหม มุมนะ ฮะ Il est devant la porte.
Oui.
Elle est là. Elle est là. Tu crois? Tu crois il fait quoi là? Je sais pas. Laisse, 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 laisse comme ça นะ ไม่รู้ก็จะทำไงฮะ จองหลุยนี่ จองหลุยไอตัวนั้นก็จนมุมละ มารีเทเรสจนมุมละ ตอนแรกจองหลุยเขานอนอยู่ข้างบนนะคะ พอเขาลงมาเขาก็มานอน ชุดรับแขกข้างล่างโต๊ะ จองหลุย ฮะ ฮะ ปล่อยน้องเขาไปเถอะ เดี๋ยวน้องเขาก็ไป
Alors.
ฮะ Alors
Hein?
Fais comment là? Tu fais comment là?
Mais laisse. Laisse faire.
Laisse faire.
Il ne faut rien faire.
On peut rien faire. ลุงบอกนั่น
On va voir, il y en a un qui va défendre son territoire.
นั่น นั่นลุงบอกไปปล่อยปล่อย <laughs> เห็นไหมจองหลุย ดูมาดจองหลุยเขาว่านี่เป็นที่เขา เขาจะทำแบบนี้นะต้องเข้าใจค่ะ เป็นที่ของเขา เขาจะทำโอ้โห กางแขนกางขาอย่างนี้เลยค่ะ จนมุมไม่รู้ทำไมนี่ จะกลับบ้านหรือเปล่ามา เนี่ยหัว ตาแป๋วเลยตาแป๋วเลย ลุง Fait quoi? Il a bavarde ensemble, non? Laisse. Tu veux? Fait quoi? ดูหางเขา ฮะอีนี่ ทำเป็นกลิ้งไง กลิ้งอะ Pourquoi il fait comme ça?
Eh bien, parce qu'il défend son territoire. Hein?
Il fait son territoire.
Et alors?
Son territoire.
Hein?
เนี่ย อาการอย่างนี้คือฉันคือเจ้าถิ่น มันเป็นบ้านของฉัน
Défend son territoire, il faut les laisser faire.
ปล่อยให้เขาทำ ลุงบอกปล่อยให้มันเขาทำ เขาจะทำเช่นไร จะขับไล่หรือเปล่า ไม่ขยับเลยค่ะ อุ้ย ทำไง ทำไง ไปละ ไปละ ไปไล่เขา ทำยังไงนะ นี่ ไม่กล้าไล่น้องเหมือนกันมั้ง เอาละ เอาละ ไม่กล้าไล่น้องค่ะ
Tu manges des fourmis. Ah oui.
ไม่กล้าไล่น้อง ปุ๊ส
Non, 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 touche pas.
ไปละ
Là, il est sur la défensive. Là.
อย่าไปจับเขาอีก
Si tu le touches, tu vas laisser faire.
ให้ปล่อยให้ไปละ ไปละ ไปละ
Faut les laisser faire.
กลิ้งไปกลิ้งมา คลิปนี้จะยาวไปมั้ง เอาบทสรุปจ้า บทสรุป บทสรุปนี่ บทสรุป
Qu'est-ce que tu veux? Oh, tu chantes.
ตัวมาใหม่กำลังทำความรู้จักคุ้นเคย จะจบยังไงเนาะ เอาละ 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 นี่ เข้าหาพี่ละ มันกลัวอยู่